มาแล้วก็ท่านผู้ชมฉากฮอตมาแล้วฉากขวัญใจ
นี่แหละนะคือว่าสันดานผู้ชาย ที่พระมันอยากได้แต่เก่าๆที่เมียมันอยากได้แต่ใหม่ๆขาวๆอวบๆอ้วนๆใหญ่ๆมึงไม่ชอบ
สักสะบัดผ้ามาแล้วฮะ เดี๋ยวจะเจาะน้องนุ่นให้ชมนะครับ
มึงชอบแล้วของเล็กๆน้อยๆอ่ะ แหมนั่งนิ่งเหมือนพระอิฐพระปูน
เนี่ย
ถ้ามึงจะนิ่งจะซึมขนาดนี้มึงไปนอนเลย
เอาแล้วเดี๋ยว จะเจาะ น้องนุ่นให้ชมนะ
มึง
ไปนอนซะ
อย่าท้านะ
ตาก็เหมือนจะหลับอีกเสือมันนั่งทำหน้าง่วงอยู่หน้าเวที
เอาเลย
กูไม่สนกูไม่แคร์ใครทั้งนั้นเหรอเว้ย
ส่ องน้องนุ่นน้องนุ้ยให้ชมนะ
ขนาดแม่กูสั่งกูสอนกูยังไม่สนใจเลย
เอ้า
มันผิดที่กูนี่แหละมันผิดที่กู
ทำไมอ่ะ
ก็แม่สอนแม่บอกอยู่กับแม่ไม่ต้องมีผัวหรอกลูก โดนมึงจำได้ไหมนี่แม่นี่ล็อกประตูบ้านล็อกล่างล็อกบนเลย
ฉากเรียนน้องนุ่นจะหามาก
อีหานี่กระโดดออกหน้าต่าง เผลอแป๊บเดียวมีผัวตั้งแต่ป .4 มีไปเรื่อยหลังจากนั้นเรื่อยเปื่อยเลย กูไม่สนกูไม่แคร์หรอกแม่งอยู่กินเป็นจะไพพันล้านขี้เหนียวมากค่ะแม่ ไม่เคยซื้ออะไรให้กูเลยไอ้เติ้ลมึงดูที่น่ะ
ทำไมอ่ะ
ผ้าถุงเก่าๆนี่ซื้อมารับขวัญกูตอนแต่งงาน กูก็ไม่กล้าใช้กูกลัวมันเก่า
สะบัดสะบัดสะบัดเนี่ย
มึงเก็บไว้กี่ล้านปีนะ
สะบัด เอาดูไปอีกต่อดูไปอีกต่อ
กูไม่กล้าใช้กูกลัวมันเก่า
เก่าแต่มึงเก็บเนี่ย
ช็อตนี้คือเจาะน้องนุ่นกับนุเลยนะ
ไม่ต้องมาไล่กูหรอก เล่นเรื่องนี้ที่ไรรักกูตลอดเวลา แม่ไหมก็รักกูเล่นเรื่องนี้ที่ไรอุ้ยแม่ไม่คิดเลยว่าจะได้ขวัญใจมาเล่นอยู่ที่นี่ด้วย มาหลอกกูอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายนอนหลับยังไม่ตื่นเลย หลับไปตั้งแต่ลิเกโหมลง กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
แล้วมึงเห็นทำไมไม่ห้ามอ่ะ
ห้ามยังไงกูก็กินอยู่กับแก กูอยู่นั่นแหละเรียกอยู่นั่นแหละกินลูกกินกินลูกกิน กูก็ใจง่ายกินแม่งหมดทุกอย่าง เดี๋ยวกูพับผ้าก่อน มึงไม่ต้องมองเลยไอ้น้า มึงตัวดีไอ้ตัวใหญ่สายสว่าง มึงไอ้ตัวเพ่งพายความรัก ตั้งแต่เขาไม่รู้จนเขารู้มึงก็ยังพูดไม่หยุด จริงเลย เก่งจังเลยเข่งจังเลย
ดูน้องนุ่นหาน้องนุ่นหา
หน้าตึงพูดอะไรไม่ได้พูดอะไรนี่ไม่เรียกนมตลอดเวลาเลย อย่างงู้นอย่างนี้หน้านี่มึงนี่หน้านิ้วคิ้วขมวดตลอดเวลา ใครด่าก็ช่างไม่เคยยอมอีนี่ด่าไม่เถียงสักคำ
อันนี้กูเห็นด้วยกูกดไลค์
ใครเขาก็ลุกทั้งนั้นแหละ แม่ด่าเถียงทัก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 อีนี่ด่านั่งยิ้ม ไม่ได้ว่ากูหรอก เดี๋ยวกูเก็บเสื้อผ้าก่อน ทำไมมึงอยากจะไฟกับกูเหรอกูไม่กลัวมึงหรอก
โอ้โห
อย่างน้อยกูก็มีเพื่อนที่อยู่ข้างหลัง
โอ้โห เน่เน่
ถึงแม้มันจะแย่งผัวกูก็เถอะ เดี๋ยวกูพับผ้าก่อน
<laughs> ไม่เสร็จสักที
แหมมึงก็พัก
มันเหมือนเป็นฉากระบายอารมณ์ความรู้สึกไง
เดี๋ยว
ระบายตลอด
ดูนุ่นต่อดูนุ่นต่อ
สบายไปเถอะรับฟังกันอยู่
เล่นงานแม่งไอ้ต้นเล่นงานทุกวันทุกวัน
เป็นไงเป็นไงพี่
ก็มีแต่หุ่นเพียวหุ่นเพียว
เออ
อิสนาที่พองเอาพองเอา ไม่รู้ไปเผลอตอนไหนสันดานถึงได้ป่องขนาดนี้
มันคงจะเป็นลมบ้าหมูมุดเข้าไปแล้วมั้ง
มึงไม่ต้องมาบอกกูหรอก
ทำไมอ่ะ
ทุกอย่างเป็นเพราะมึงนั่นแหละ
กูผิดแล้วเนี่ย
มึงมันโง่ไอ้ตั้น
ทำไมอ่ะ
มึงมันก็เหมือนผัดไทยวันนั้นนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
อีหอยทอดวันนั้นที่มึงนั่งกินมึงจำได้ไหม
เออ
ที่มึงปล่อยให้หมามันคาบไปแดกได้อะ
อ้าว ไอ้ตั้นเป็นเรื่องอะไรวะน่ะ
เรื่องจริง
หมาเข้าไปแดก
เป็นไรมึงเล่าให้เขาฟังไป
กูนั่งเฝ้าอยู่
ชีวิตกูมึงเล่าให้เขาฟังไป
เดินไปอุ้ยมานั่งซื้อหอยทอดมานั่งกินอยู่หลังโรงคนเดียวกลัวเขาแย่ง ช้อนไม่มีไงควายเดินเอาข้างๆหมาคาบไปกินทั้งกล่อง มันก็เหมือนกับกูแหละ
เหมือนกันแหละหอยทอด
กูมานั่งงมเข้างมออกเกือบปีมึงเคยเหลียวแลกูไหม
ทำไม ก็กูไม่รู้มึง
มองอยู่นั่นแหละมองเป็นปากกัดไปมองแต่มึงไม่ทำอะไรเลย
ก็กูไม่รู้ก็เหมือนกันนั่นแหละหอยทอดกับหอยทอดเหมือนกันโอ้โห
เอาดูน้อง น้องนุ่นตัวรอดนะ
ทำไม มันเหมือนหอยกูตรงไหน
เปล่า มันมีแป้ง
อย่างน้อยมันก็ทอดกรอบได้ สันดานโง่จริงๆโง่ไม่มีใครเกิน
ก็กูจะไปรู้ได้ไงกูนึกว่าคนที่ขับรถคือผัวมึง
ว่ากูที่ไหนพี่กู
กูไม่รู้
พี่ชาย
ก็เพราะมึงโง่นี่เลยหมาเลยฆ่าไปแดกได้เนี่ย
คนตัว คนเนี้ยกูรู้ไม่ใช่แต่กูนึกว่าคนแรกคนตัวสูงๆอะผัวมึง
โอ๊ยบ้า กูนี่อีแรงวัดสะเกต
แล้วเขาอะ
พี่ชายกูนุ่นไอ้เปรตวัดสุทัศน์ หน้าเหี่ยวขนาดนั้นมึงไม่กลัวออกสังคมเหรอ
ไม่ใช่แล้วมึงมางานแต่ละทีมึงเอาพี่มึงมามั่งเอามาสองคนแล้วมึงจะมีเวลาตอนไหน
กูเอาประกันผี
เนี่ย แล้วกันได้ไหมล่ะเนี่ย
กูได้ไง
มันกันได้ไหม
ผีอำอันนี้ผีอำ
จากนี้หาจริงว่ะ
เกลียดพวกมึง
เอาผ้าต่อ
ไม่ต้องคิดมากแม่ฉากระบายอารมณ์
กูชอบผีอ้ำ
ระบายอารมณ์เอาผ้าต่อ
มึงอยากระบายอารมณ์ไหม
ฮะ
อ่ะวันนี้กูให้มึง
จริงเหรอ
ไอ้มึง มีอะไรมึงพูดเลยวันนี้กูเปิดโอกาสให้พวกมึงบ้าง
เอาแล้วผ้าระบายอารมณ์นะ ผ้าระบายอารมณ์
กูไม่นั่งกับตัวเอง
เอามึงเอา
เอาดูนู่นนู่นตู้ต่อ ดูเต้นผ้าดีกว่า
โอ๊ยแม่ตื่นไอ้ต้นแม่ตื่น
กูเนี่ยชีวิต
เราเลย
ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองมาเล่นโรงนี้ ตอนแรกก็รักกู
เออ
ลูกเติ้ล
อ่ะ
มึงก็ลูกคนที่สามกูลูกเติ้ล
มันเป็นผ้าระบายอารมณ์นะเนี่ย
โอ้โห
กูก็ทิ้งคณะโน้นคณะนี้มาอยู่
เออ
พออยู่ได้ไม่ถึงปี
เป็นไง
ด่ากูไอ้เหี้ยเติ้ล ไอ้หน้าส้นตีนมาก
เอาน้องนุ่นหาน้องนุ่นหาต่อย
แกพูดจริงเหรอ
คุยกับกูทุกเรื่องคุยกับกูทุกอย่างไม่คุยกับกูอยู่เรื่องเดียว
เออ เรื่องอะไร
เรื่องตังค์เนี่ย
เรื่องตังค์
กูหาคืนจะเพิ่มให้กู50ไม่มี
ระบาย
วันไหนนึกหาอะไรไม่ออกแม่งก็กู
ผ้าระบายอารมณ์
เออ
พอวันไหนแม่งเล่นดีก็กูด่ากูแต่พอกูเล่นดีแม่งไม่เพิ่มค่าตัวพอเล่นไม่ดีแม่งด่ากูเมื่อกี้
เออ
ผ้าระบายอารมณ์
เมีย
เอาใจไม่ถูกกูไม่รู้จะเอาใจเขายังไงเลย
เออมีอะไรมึงพูดเลย
ชว นกูไปซื้อที่อยากให้กูไปซื้อที่ข้างบ้านคิดว่ากูรวยเหมือนเขามั้ง ตัวเองรวยมากนี่เดี๋ยวกูจะให้สรรพากรมาตรวจสอบให้หมด กี่งานแล้วกี่งานแล้วมัดจำเขากินมากี่งานแล้ว ไอ้คิดดูแค่มัดจำอะแม่กี่บาทแกคิดดูแต่ละงานแต่ละงาน
เออ
และจ่ายค่าตัวลิเกจ่ายทุกคน500แม่ง250มั้ง เหลือคนนึงเหลือเป็นแสน
เออ
เต้นเผาแล้ว
รับงานกูเล่นกันงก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 แม่ใหม่รวยคนเดียว
เผาแล้วเต้น
เติ้ลพูดอย่างนี้น้าใหม่เขาเสียนะเนี่ย
เออ
ฮะ
น้าใหม่เขาเสีย
แต่แม่มึง
ไม่เป็นไรหรอกกูเล่นทิ้งทวนแล้วกูออกแล้วคืนนี้
เอาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มึงออกแล้วกูจะด่าใครล่ะ
มาแล้ว
กูลาออกแล้ว
เออเขามีสิทธิ์นะเนี่ย
เอา มา
มึงมีอะไรมึงระบายอีกกูขอเยอะ
มาแล้วแม่ใหม่มาแล้วจ้ะ
เอาอีกไม่ได้ยังไม่หมดนะ
เอาพูดเลย
ยังไม่หมดนะ
เออ
พูดเลย
เรื่องลูกก็เหมือนกันลูก
เออลูก
แม่งด่าลูกตัวเองไอ้นู่อย่างงุ้นไอ้เน็ตอย่างงี้ไอ้นู่อย่างงุ้นไอ้เน็ตอย่างงี้ พอตอนเจอหน้ากินข้าวยังเน็ต
เออ
กินข้าวยังหนู
อ๋อ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นปี กูเนี่ยไม่เคยพูดสักคำกูก็ไม่
ป้าบ
นี่ค่ะแม่
เอาเลย
เชิญมาด่าแม่ค่ะ
มาแล้ว
กูได้นอนฟังอยู่นานแล้ว
ค่ะ
แม่
กูเมื่อก่อนกูเรียกมึงอะไร
ลูกเติ้ล
ลูกเติ้ลค่ะแม่
แล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยเติ้ล
แล้วจะไม่เรียกไอ้เฮียเติ้ลเนี่ยก็มึงนั่งสรรเสริญกูเนี่ย
ก็สั่นแล้ว
เออ
ที่กูให้มึงไปอยู่ใกล้ๆกูเนี่ยกูจะได้ดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่มึง
เออ
เออมึงก็อยู่ไปก่อนเดี๋ยวกูก็ซื้อให้ก่อน
แก ไม่ต้องมาดูแลขนาดฉันยังไม่ดูแลพ่อแม่ตัวเองเลยแกไปดูแลพ่อ
เมื่อกี้แม่ด่าอะไรสงัดเหรอ
โอ้โดนด่าโดนพวกไป
อันนี้ฟังจนชิน
โอเค
ชิน
กูว่ามึงเฉย
มึงจำไว้นะถ้ากูไม่ด่าใครไม่พูดกับใครแสดงคนนั้นนะมึงเตรียมตัวได้เลย
ทางระบายเลยถือเลยระบาย
ผ้าระบายแล้วนะ เอาแล้วผ้าระบายผ้าระบาย
ระบายพูดแล้ว
วันหลังถ้ามึงให้กูมาระบายกูก็ผัดหน้าเล่นซะเลยก็ได้แหม อย่านินทา
ผ้าระบาย
แม่
กูถ้านินทากูไม่ดังหรอก
อย่าเพิ่งไป
เออ
เอาไหม
ผ้าระบาย
ตัวเนี้ย
เมื่อกี้ได้ยินรักกูน่าดูเลยปลาหลอกคนเล่นแล้วนี่ไม่คิดเลยขวัญใจจะไปเล่นกับแม่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยิน
แม่ฟังผิดหรือเปล่า
ใครพูดใครพูดกี่แอบมา แอบมา
เอาแล้ว
แอบ
แอบไม่แอบมาแล้ว
พูดแอบ เห็นป่ะ
เสียงแหลมมาเลยเสียงแหลม
เสียงแหลม
แอมเสียงแหลม
หนูไม่ได้บอกใครเลยที่แม่พูดกับหนูว่า
นะ
ไอ้นึกไอ้เชี่ยเมื่อไหรจะตายสักที พูดเลย
โอ้โห โหดร้ายอะไรขนาดนั้น เออ
ไม่เคยบอกใครเลยว่าอุ้ยคนอื่นนี่นะลูกแม่จะบอกใครเวลาผัวเขาไม่อยู่บ้านนี่อุ้ยคิดถึงอย่างงู้นอย่างนี้แม่นี่โคตรดีใจ หนูไม่เคยบอกใครเลย
เอาแล้วเอาแล้วเผาแล้ว
พอตัดเรื่องนี้ไปตอนนี้เข้าเรื่องกัน
เผาแล้ว เข้าเรื่องแล้ว
อย่าให้กูได้ยินว่าใครนอกเรื่องอีกนะ
ไม่มีนอกเรื่องแต่อันนี้คือเล่นในเรื่องแล้วก็คุยแต่ว่าเดี๋ยวพอ
ไม่เดี๋ยวทำไมวันนี้กฤษดาหน้าเศร้าเพราะอะไรวะ
ไม่รู้มึงแต่งหน้าหรือซึมหรือมึงเศร้าเอง
ไม่ใช่เขา จำผิด
จำว่าไง
นึกว่าวันนี้วันที่5
มึงนี่มันโวยกับชีวิตกูเลยไอ้เติ้ลไอ้
อย่า เดี๋ยวเขาดูเสียงไม่ทัน อย่า
ขอโทษนะคะขอบคุณก็ร่วมสนุกดูกันไปนะคะมันจะเล่นอะไรก็ดูกันไปเดี๋ยวถ้าเล่นไม่ดีวันไหนท่านบอกนะคะเดี๋ยวฉันด่ามันเองค่ะ
ครับ จ้ะ โอเค
เล่นดีแอมจะเสียงแหลมให้มากเมื่อกี้กูหลับๆอยู่เสียง
แต่วันนี้ใครก็แล้วแต่ไม่โดนด่าหรอกลิเกเลยมอสมึงเจอกัน
เฮ้ยไม่ได้ใครห้ามหลานนี่หลานรักกูเลยนะไม่
เออ
หลานรักหลานรัก
ว่าจะผิดจะถูกกูเข้าข้างหลานกูมึงอย่ามึง
มอสหลานรัก
เมื่อกี้หลังลงไอ้มอสเดี๋ยวมึงมาคุยกับกู
อย่า ไม่เอานะลูกไม่เอาลูกอะไรไม่ดีก็อย่าทำ
เห็นไหม
บุหรี่ไฟฟ้านี่ไปดูดบุหรี่จริงๆแม่งเลย
ไปอย่างนั้นซะอีกตอนกินทุกอย่าง
อย่าดูแลหลานกูด้วยดูแลหลานกูด้วย
ใช่
ไม่เป็นไรอยู่ในซอง
กับพ่อมันดูแลนี่แหละ
ดีมากดีมากเมื่อคืนแอบดูบุหรี่ไฟฟ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อสูตรให้ชุดนึงลูก วันหลังจะไปดูบุหรี่ไฟฟ้าดูกัญชาแม่งเลย
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมึงดู
ส่งเสริมกันดีจริง
ตำรวจล้อมยังว่างดูดิ เอาเข้าเรื่อง
กูว่ากูไปดีกว่ากูว่ามันล้าวฉานไปหลายบ้านแล้ว
มึง
ก่อนที่จะตีกันทั้งวงกูขอตัวก่อนแล้วกัน
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องต่อ ผ้าระบายอารมณ์
มองหน้าให้ติดแล้วกันมึงมองหน้าพันนึกให้ติดแล้วกัน
กูไม่เกี่ยวกูไปแล้วนะไอ้แกไอ้แก
ดูน้องนุ่นต่อดูน้องนุ่นต่อ
กูขอให้มึงตายวันตายคืน
โอ้โห
โอ้
ดูน้องนุ่นต่อ เอาอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว
คุณอำนาจคะ คุณอย่ายิ้มเบ้ออย่างนั้นฉันใจไม่ดี คุณอำนาจคุณอย่าซึมสิคะ น้อยหนาบุญน้อยนักไม่มีโอกาสได้อยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียของคุณ ขอให้คุณอำนาจ happy happy นะคะ
น้อยหน่า
จ้า
เจ้าจงไปทางของเจ้าเถิดพี่ก็ขอให้เจ้าโชคดีโชคดีโชคดี
โอ้โห
พระเอกเล่นผ้าแล้วนะ
มึงแย่งทำไม แย่งผัวกูได้ยิ้มหน้าละลื่นมึงจำไม่ได้อีวาสนาที่เอ็งข้าไม่ว่าที่ข้าเอ็งอย่าไหว จำนะ พวกมึงจำไว้
ไม่ดูชี้ที่5 นิ้วลองดู
จำไว้มีโอกาสเมื่อไหร่กูจะกลับมาเอาคืนพวกมึงทุกคนเดี๋ยวมึงรอเจอฉากหน้า เดี๋ยวมึงเจอไอ้ตัวใหญ่บ้าง
เอาล่ะเหตุการณ์วุ่นวายได้ผ่านไปแล้วไม่ต้องไปอยู่แล้วนะเรือนคนใช้
ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไปอยู่กินกันแบบผัวเมียที่เรือนอังคารเรือน